สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก นี่นะคะ ก่อนกลับเดี๋ยว พี่นกน้อยก็จะให้เล่นเกมนะคะ นี่ป้าแตนก็มาแล้ว
ใส่ใส่หมู่บ้านคือว่าสิออกตีห้า
อุ้ยเธอไม่ห่างอุ้ยชุดเหมือนกันเลย เธอไม่ห่างเลยนะ
ออกไม่ได้
เธอติดหนึบเลยอุ้ยทำไมชุดสวยจังวันเนี้ย
ออกไม่ได้
สวย
อุ้ย
ผมก็สวยป้าอ้อมทำให้สวยมาก
อาจจะ ทำไมชุดสวยเลยป้าอ๊อฟทำผมให้สวยเลย
ไม่ไม่ยอมห่างเลยนะไม่ยอมห่างเลยเนี่ยจะทำยังไงดี
คือ เขาจะรู้โดยสัญชาตญาณของเขา
อื
ว่า
ม
ทำยังไงดี
ก็
รู้แล้วเหมือนป้าว่าแหละ
สักวันไม่ต้องแบบ เนี่ยเพราะตอนมาไม่ได้มากับเบ๊ะไงแต่พอเจอมาเจอเบ๊ะมันต้องมีช่วงหนึ่งที่ต้องเบ๊ะต้องแบบ
อืม เขารู้แล้วล่ะ
ไม่กินข้าวเลย
แต่ว่าเราจะไปดูไอ้ช้างนะวันนี้น่ะ
ใช่
อืม
แบบช้างที่แบบ
เราไปดูช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็นั่งเดี๋ยวเราก็นั่งคนละคันแล้วเบลก็ตามไปไง
งวงยาว
เออเพราะว่าป้า
โอเคไหม หนูหนูก็
ป้าจะเห็นก่อนได้ครับไปกับป้านะเห็นก่อนไป
หนูก็ไปจองก่อนไง
ช้างมันเยอะมากเลยนะ
ไปจองนั่งถ้างั้นเราไม่ได้นั่ง
มันมีมันมีช้างกับไอ้สิงโตด้วยนะ
เออ
เราจะเข้าไป
ไปไหมไปไหม
เราจะขับรถไปแล้วมันก็จะ มันก็จะทักทายในกระจกเลย
มีมียีราฟด้วยนะมียีราฟด้วย
อืมมันจะกวักเลยอ่ะตรงนั้นน่ะนี่ไง
ยีราฟ ยีราฟเหรอไปสวนสัตว์เหรอไป
วัว
ม
สวนสัตว์
อันนี้เขาไม่ได้ขายนะคะ
ีมีน้อย
หืม
น้อง เขาไม่ได้ขาย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิไปถ่ายซิปะ
นี่ แก่ไม่ได้ขาย
เพื่อนไม่ได้ขายแล้วไปไหนเนาะ
ท่านด็อกเตอร์ไม่ได้ขาย ใครใส่ได้เอาไปแล้วก็หยอดตู้เพื่อไปช่วยเหลือผู้ยากไร้
เมื่อวาน
อ
เมื่อวานืนี้ไอ้เปี้ยบอกว่าไอ้ตอนแรกมองมามันนึกว่าชุดเด็ก
ม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้อ่านเนาะเราก็มองมา
เขาให้ฟรี
เขา
นี่มาแล้ว
ชุดเขาไม่ครบ
อุ้ย
โอ้ยฮูลาฮูป
เอาไปให้ใครให้ให้
ให้ยูทูบเบอร์เล่นเกม
โอ้
โอ้
เขาให้เล่นเกม
โหเราเล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ย
โอ้โหฮูลาฮูปอะฮูลาฮูป
เนี่ยอันนี้หลานเหลนน้อย ที่เขาพูดเจ๊ๆอยู่ในคลิปอะค่ะ
อื
โอ้
น้องลีมา
ม
มาแล้วเจอดาราเด็กน้อยที่เป็นไอดอลนะฮะเจ็บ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 นะฮะนี่นะชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องลิมาค่ะ
น้องลิมา อันนี้คุณแม่มีเกมอะไรให้เราเล่นฮะ
ก็จะให้ยูทูบเบอร์ใครใครเล่นได้นานที่สุดมีรางวัล
โห
โอ้ โอ้อ่ะอ่ะ
ใครเล่นได้นานที่สุดมีรางวัลให้
อ่ะอ่ะแม่มาตรงนี้แม่มาตรงนี้แม่มาตรงนี้
แต่ คือถ้าเล่นได้ถึงจบเพลงอ่ะจะมี
โอ้
โอ
รางวัล
แม่แม่คะต้รงนี้ว่างแม่
ย
มันหนักขนาด
เปรี้ยวได้เล่นได้หรือเปล่า เปรี้ยวมา
ไม่ได้ว่าเอวหัก
แม่ตรงนี้
โอ้แม่เก่งจังอ่ะ
ใครเล่นได้นั่นโอ้ ย
โอ้ยเราทำไม่เป็นเลยอ่ะ
แม่ย่านจะล่วงตั้งแต่เอาเข้าเอวแล้ว
แม่เสือก็เหมือนกัน
เอาแล้วใครเล่นได้นานได้รางวัลจับเวลา
โอ้
ใครเล่นรางวัลถ้าเปิดเพลงเต้นได้ก็ก็จะได้รางวัล
เอ้ยโอ้โหดู เออเอาแล้วแม่อย่าไปใกล้ขวดแม่อย่าไปใกล้ขวด แม่มาทางนี้ไม่จะไปใกล้ขวด
โอ้
เรารู้ว่าแม่เป็นพลาดแต่เราเสีย
นี่ตรงตรงป้าไทยบ้านตรงนี้โอเคค่ะแม่ตั้งตรงนี้เลย นั่นแหละตรงนี้เลยมุมดีมาก สุดยอดสุดยอดแม่นกนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นยางล้อรถไถ
เล่นได้นานด้วย
เล่นได้ สี่พันสองร้อย ครั้ง
โอ้
เคยครั้งแรกครั้งแรกเล่นแล้วก็นับไปแล้วก็ดูเวลา
ค่ะ
นับไปดูเวลาว่าใน สี่พัน กว่าครั้งเราใช้เวลาเท่าไหร่เราใช้เวลาแค่ยี่สิบกว่านาที
โห
ถ้านับครั้งช้ามันก็จะช้าถ้านับครั้งไวก็คือ
โอ้ต้องเร่งขึ้นเนาะเร่งขึ้น
อันนี้เข้าสู่ช่วงเกมแม่จะให้จับเวลาคนละเท่าไหร่
ก็ ไม่จับเวลาก็จะดูว่า เราดูระยะเนี่ยว่าใครได้นานแค่ไหนเราจะรู้กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเราดูเขาเล่นแล้วเราก็นับของเรา
อันนี้เราดู
วนรอบวนรอบ
เอาใครใครจะเป็นคนแรกคะ
ใครจะเป็นคนแรกอ้าว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อันนี้เขาเพ่งมากเลยเขาเพ่ง
ขึ้นสิบเจ็ด
อ่า
แปด
มีพลังจิต
ยี่สิบยี่สิบ
เออใช้ ใช้พลังจิตเลยเนี่ย โอ้โห
อยู่กับ
เออเร็วเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก อ่า โอ้โห อ่า โอ้โห
ค่อยทำเป็นนะ
ใครได้เยอะที่สุดนะคะ
โอ้นี่มันแชมป์
ได้รางวัลกับแม่นกนะคะ
เรียกอะไรเลขงวดต่อไป
แปดสิบบ่
เดินได้ไหมเดินได้ไหม
โอ้
เดิน
ครั้งแรก
พอดีไม่พ้นแล้ว
ได้สามได้สองครั้ง
โอ้ โอ้ยเนาะ
สามครั้ง
โอ้ยผมน้ำตาไหลแต่เช้าเลย
โอ้ย
พอนิ่มเนาะ นี่
คือเราเราไม่ต้องไปไปนั่นโยกเอวเลยเราหมุนไปแค่นี้
นี่ โอ้โห
ไปพี่แดงค่ะ
ต่อไปใครอีกนะ
นี่ทึ่งเลย
สุภาพบุรุษต้องเข้าก่อน
ใช้ได้สี่
โอ้เป็นเลย ได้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 
ใจจัง
เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ สองแล้วสองแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ยิวสาม
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ก็บอก ก็บอกแล้วไงถึงพิษณุโลกเอวถึงคิ้ว
อย่าล้มเด้อ มันใหญ่นะ มันใหญ่แล้วมันหนัก
หมดแล้วหมดแล้วไปสามคน
อามน
มันไม่มีแล้วเขาให้เอาอันนี้แหละ
ขนาดขนาดแม่นกยังยังทำได้เลย เดินได้ด้วย
ค่อยนะค่อยไม่เป็นเลยนะไม่พี่ค่อยนะไม่เป็นเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าเล็กมันได้แต่นี่
เออ ใหญ่
อันเล็กก็ยังไม่ได้แล้วก็
เล็กมันก็ได้อยู่
โอ้
แม่นับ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 
แปดเก้าสิบ
โอ้ยอย่าเดินเลย รถนั่น
ได้ยี่สิบ
โอ้
อ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไป
ให้อีกรอบไม่ต้องเดินสมน
เออ
โอ้ยเลยค่ะถ้าไม่เดินมันก็อยู่ทั้งวันมันไม่ลงแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เร็วขึ้นยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เร็ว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  เร็ว
สามสี่สามห้าสาม
เอาแซงหนึ่งร้อยเลยเด้อ
แปดสามเก้าสี่สิบ
ดูเขาสิดูเราสิ
ดูเขาดูเรา
ก็ยังหนักกว่า
ไม่ได้
เอ็ดห้าสองห้า
เก่งมาก
สี่ห้า
มีน้อยมึนมีน้อย
ห้าเก้า
หลุดเลยถ้าลำหลุดเลย
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้า
ไม่จะต้องมีการชิงกันอีกรอบหนึ่ง
เออสองสาวนี่แหละชิง
เก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสาม
อืม
เจ็ดแปดเก้าเอาให้ร้อย
พอแล้ว โอ้ยพอแล้ว
เอ้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่วยกันนับแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ไวขึ้นสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าช่วยกันนับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดอ้าวนับไป
สองสามสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ลำได้ไหมลำได้ไหม
ลำด้วย
เออยกมือ
สองสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด
พี่ลำมา
เก้าสี่สิบเอ็ด
หนูก็ทำไม่เป็น
เราเคยเล่นสมัครเกม
นับเองเลยเด้อ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่
นี่คือผู้ ชนะเลิศหรือเปล่า
ใครจะเป็นชิงอันดับสาม เอาเลย
แกไม่เคยได้
เลิกแล้ว
การแม่ที่ยังไม่
ไม่มีทำได้ไหม
ไม่ แค่นี้ยืนเฉยๆแล้วก็ แค่นี้ค่ะ ไม่ไม่ต้องเหวี่ยงไม่ต้องเหวี่ยง
สิบสี่นู่นน่ะโอ้โห
เหมือนเหมือนเหมือนแม่น้องน้อยสอนของพี่ชัยนั่นนี่เหรอเออลืมเลยเลย เฮ้ยเป็นแล้ว ใครยังไม่เคยทำเลยเนี่ย
มีสองอย่างเลยนะ
ต้องดูเอว
มันมีแค่สองอย่าง
เฮ้ยไม่อยู่เลยใช่ไหม มวยซุ่มนะเนี่ย
เป็นเรื่องเดียว
มันมันไม่อยู่เอวอ่ะ
เชียร์แล้วพวกเป่าดู
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอาใครอีกคะใครอีกคะ
อันนี้ต้องตกรอบแรก
ใจคนที่ไม่ไปเล่นนะคะ
โอ้โห
อ่ะลองบวยแล้วไม่ได้นะครับ
บอกว่าขนาดนี้ได้
ปลาเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะต้องให้หมดเลยหมดไหมเขียนหมดไหม หมดไหม โอเค
เล่นเล่นอยู่โอ้ย
ได้ค่ะขนม โอ้ดูลุงดูลุงดูลำดับที่หนึ่งอยู่นี่
ลำดับที่หนึ่งโอ้โห
เลยไปเลย
อยู่ทางนี้คนที่ให้รางวัล
เอาทั้งหมดขึ้นรถ
โอ้ยอาจารย์
เอา นักกีฬาหันตาม ลุงลุงเดินไปทางไหนก็หันตาม
ไม่ถึงแปดนาที
โอ้เกินแล้ว
เกินแล้วเหรอ
เกิน
เกินสามสิบแล้วเนี่ย
เผื่อตัดเผื่อตัด ไม่ตัดเลยเหรอ
ไม่ตัดเลยมันมันไม่ได้มีอะไรเลย
เริ่มจากหางหางหางก่อน
ลุงหนูก็เล่นด้วยอ่ะ
ผมไม่หักแล้ว
คนก็เล่นเนี่ย
ถ้าไม่หักผมขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็ อันนี้เป็นรางวัลสมน้ำหน้านะครับ
สมนา
รางวัลสมน้ำหน้าพวกคุณ
อันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่น้องน้อยนะครับมีชัยโยท่าน
นนผู้ใหญ่ใจดีเขาอยู่ทางโน้น
ผู้ใหญ่ใจดี
เขาส่งมาจากโต๊ะนู้น
ที่ ทำกิจกรรมออกกำลังกายให้กับยูทูบนะครับก่อนเดินทางนะครับ
ทำให้ไม่ง่วงเนาะ
ก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้อันนี้คือรางวัลใหญ่เก็บไว้
แม้จะแจกลูกอมเลย
ก็เอารางวัลเล็กๆน้อยๆมา
ยืมก่อนไหมคะ
คนละห้าสิบบาทพอ
ยืมไหมยืม
ไม่เป็นที่มาฝรั่งไง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะคนร้อยเลยนะ
เหมาเหมาจ่ายทีเดียวเลย
ไม่ลุงเพิ่มไปร้อยหนึ่ง
ไม่เข้านะไม่เข้านะ
ไม่เข้านะ
วันที่หนึ่งเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่น้องน้อยนะครับรางวัลที่หนึ่งได้ห้าร้อย
ห้าร้อย
ตายได้พันหนึ่ง
พัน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 
เรื่องวันสุดท้ายจะเยอะเพราะสงสารไง
รางวัลที่หนึ่งแม่น้องน้อยมอบให้หนึ่งพันบาทนะครับ
อันนี้ต้องให้เขาจริง
อันนี้หกคนก็
ร้อยหกร้อยหกร้อย
คนละร้อยป่ะ
ไม่ค่ะหกร้อย
มีมีทอน
ๆโอ้โห นี่ขนาดทำไม่ติดเอวเลยนะเนี่ย
ป๋าป๋าแดงประท้วงแล้วรู้อย่างนี้ผมเข้าไปทำแล้วป๋า
ก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจังหวัดพิโลก เวลาใครมอบอะไรให้เขาก็จะมีเพลงขอบคุณนะน้องลอมนำคนพิโลก ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณที่กรุณา
ขอบคุณค่ะ
น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะสำหรับ
เป็นเพลง
ดูหมายเลขเลย
สี่สองแปด
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี มาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ